ความทรงจำนี้มันแปลกดีนะครับ บางทีก็ชัดเจนมาก บางทีก็ลืนๆไป แล้วไอ้ความรู้สึกโหงๆตอนที่เรารู้สึกว่าถูกใครลืมเนี่ยมันก็อีกเรื่องเลยนะ วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องนี้ดูครับ จาก 2 มุมมองเลย มุมแรกก็งานคลาสสิกของ HermannEbbinghaus อันนี้จะมองความจำแบบวิทยาศาสตร์หน่อย กับอีกมุมคือบทความไทยร่วมสมัยที่พูดถึงเรื่องอารมณ์ความรู้สึกของการถูกลืมล้วนๆเลยครับ มาดูกันว่าพอเอาสองอย่างนี้มาเทียบกันแล้ว เราจะได้อะไรใหม่ ๆ บ้าง
น่าสนใจมากเลยค่ะ ที่เราจะเอาสองมุมที่ดูเหมือนจะคนละขั้วกันเลย มาคุยกัน มุมหนึ่งคือกลไกการทำงาน อีกมุมคือผลกระทบทางใจล้วนๆเลยนะคะ
ใช่ครับ เริ่มจากเอบิงเฮาส์ก่อนเลยไหมครับ เขาบอกว่าความจำจริง ๆ มันไม่ได้หายไปไหนนะ แต่มันแค่ถูกเก็บไว้รอวันถูกดึงออกมาใช้ อันนี้ฟังดูแล้วก็มีความหวังดีนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็แยกย่อยวิธีที่ความจำมันยังอยู่กับเราไว้ 3 แบบนะคะ แบบแรกคือ ตอนที่เราจงใจนึกถึงมัน พยายามจะจำให้ได้ แบบที่ 2 คือมันผุดขึ้นมาเอง แบบไม่รู้ตัว อาจจะมีอะไรไปกระตุ้น เช่น ได้กลิ่นอะไรบางอย่างแล้วนึกถึงเรื่องเก่า
อ๋อ ครับครับ
ๆ ค่ะ แล้วก็แบบที่ 3 อันนี้จะซับซ้อนนิดนึง เขาเรียกว่าความจำแฝงหรือ facilitation ก็คือประสบการณ์เก่าๆ มันช่วยให้เราทำอะไรที่คล้ายๆ กันในอนาคตได้ง่ายขึ้น ถึงแม้เราจะจำไม่ได้ตรงๆ ว่าเคยทำอะไรไป
อือหือ แต่ว่าในบทความไทยเนี่ยเขาบอกว่าเราลืมเร็วมากเลยนะครับ ข้อมูลครึ่งหนึ่งหายไปในชั่วโมงแรก แล้วก็เกือบทั้งหมดเลยในวันถัดไป เอ๊ะแล้วมันไปด้วยกันได้ไงอะครับ กับที่ Ebbinghaus บอกว่ามันยังอยู่
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือ Ebbinghaus เองเขาก็พูดถึงปัจจัยที่มีผลต่อการจำหรือลืมเหมือนกันนะคะ หลักๆก็จะมีความแตกต่างของแต่ละคน ประเภทของข้อมูล อย่างเพลงอาจจะจำง่ายกว่าภาพ หรือเรื่องที่มันกระตุ้นอารมณ์แรงๆ อันนี้บทความไทยก็เน้นเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็มีความตั้งใจ ความสนใจ ถ้าเราใส่ใจมาก มันก็จำได้ดีกว่า การทำซ้ำๆก็ช่วยได้มาก โดยเฉพาะเรื่องยากๆ แต่สุดท้ายปัจจัยเรื่องเวลาก็สำคัญมากๆค่ะ ถ้าเราไม่ได้ทบทวน ไม่ได้เรียกใช้ มันก็เลือนไปตามธรรมชาติอยู่ดี สมองเราคงแบบว่าเลือกเก็บสิ่งที่สำคัญจริง ๆ หรือว่าถูกใช้บ่อยๆ นะคะ
อ๋อ แสดงว่าสมองก็มีระบบคัดกรองของมันเองเนอะ ทีนี้พอเราเปลี่ยนมุมมามองเรื่องความรู้สึกบ้าง บทความไทยนี้พูดถึงความเจ็บปวดของการถูกลืมได้แบบเห็นภาพมากๆเลย มันเหมือนเรารู้สึกไม่มีตัวตนไม่สำคัญไปเลย
ใช่ค่ะ บทความนั้นให้เหตุผลไว้หลายอย่างเลยว่าทำไมคนเราถึงลืมคนอื่นหนึ่งก็คือเขาอาจจะไม่ได้สำคัญกับเราเท่าที่เราคิดก็ได้สองคือชีวิตคนเรามันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ มีประสบการณ์ใหม่ๆเข้ามา เรื่องเก่าๆมันก็อาจจะจางไป 3. อันนี้น่าสนใจ คือการลืมอาจจะเป็นเหมือนเกราะป้องกันตัวเอง เพราะการจำบางเรื่องมันอาจจะเจ็บปวดเกินไป
ฟังดูมีเหตุผลนะครับ บางทีเราเองก็ลืมคนอื่นไปเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าเราใจร้ายอะไรหรอก แต่เพราะชีวิตมันก็ต้องเดินไปข้างหน้า มีเรื่องใหม่ ๆ เข้ามา หรือบางทีก็เพราะว่าการจำเรื่องนั้นมันทำให้เราเศร้าจริง ๆ นั่นแหละครับ
ซึ่งเรื่องนี้ก็ย้อนกลับไปที่ Ebbinghaus ได้อีกนะคะ เขาก็ยอมรับเองเลยว่าในยุคของเขาเนี่ยคือช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ตอนนั้นความรู้มันยังไม่พอที่จะวัดผลเรื่องพวกนี้ได้แบบเป๊ะๆทางวิทยาศาสตร์ ว่าไอ้เรื่องเวลาการทำซ้ำหรือความสนใจเนี่ยมันส่งผลต่อการลืมมากน้อยแค่ไหน เขาพยายามใช้คำเปรียบเทียบเช่น ความคิดเหมือนถูกเก็บไว้ หรือการจำเหมือนการเดินซ้ำๆบนทางเดิม แต่เขาก็รู้ตัวว่ามันยังอธิบายได้ไม่ชัดเจนพอค่ะ
ครับผม แล้วพอเราเจ็บปวดจากการถูกลืมแบบนี้ บทความไทยเขามีทางออกหรือคำแนะนำให้บ้างไหมครับ
มีค่ะหลักๆเลยก็คือให้ยอมรับว่าการลืมมันเป็นเรื่องธรรมดามากๆของมนุษย์เรา ให้เราพยายามโฟกัสกับปัจจุบัน แล้วก็ถ้ายังรู้สึกผูกพันมากๆจริงๆ อาจจะลองติดต่อกลับไปดูก็ได้ แล้วก็มีเรื่องการให้อภัย ทั้งให้อภัยคนที่ลืมเรา และที่สำคัญมากๆเลยคือการให้อภัยตัวเอง ที่เราก็ลืมคนอื่นเหมือนกัน
โอ้ การให้อภัยตัวเองนี่น่าจะยากแต่ก็คงสำคัญจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ และมีอีกประเด็นหนึ่งที่บทความไทยพูดไว้แล้วทรงพลังมากๆเลยค่ะ คือถึงแม้ว่ารายละเอียดต่างๆ เช่นหน้าตา เสียงหรือเหตุการณ์ มันอาจจะจางหายไปตามกาลเวลา แต่ความรู้สึกที่ผูกพันกับคนคนนั้น หรือประสบการณ์นั้นๆ มันกลับคงอยู่ได้นานกว่ามาก เหมือนกับว่าเราทิ้งร่องรอยทางอารมณ์เอาไว้ในความทรงจำของกันและกันนะคะ
โอ้โห อันนี้ลึกซึ้งมากเลยครับ สรุปแล้วการคุยของเราวันนี้ก็พาไปเห็นว่า เรื่องความจำนี่มันซับซ้อนจริง ๆ นะ มีทั้งกลไกที่เอบิงเฮาส์พยายามจะอธิบายด้วยหลักวิทยาศาสตร์ แล้วก็มีมิติทางอารมณ์ที่หนักหน่วงมาก ๆ โดยเฉพาะเมื่อเรามองผ่านเรื่องของการถูกลืมแบบในบทความไทย
ใช่เลยค่ะ คนหนึ่งพยายามหาความแม่นยำทางวิทยาศาสตร์ อีกมุมหนึ่งก็สำรวจผลกระทบต่อใจในฐานะมนุษย์ บางทีแก่นแท้ของการจดจำอาจจะไม่ได้อยู่ที่กลไกว่าเราจำหรือลืมอย่างไรเท่านั้น แต่อาจจะอยู่ที่ความรู้สึกหรือความผูกพันที่ยั่งยืนที่เราสร้างขึ้นก็ได้นะคะ ซึ่งความรู้สึกนี้มันอาจจะติดอยู่ในใจได้นานกว่าข้อเท็จจริงซะอีก ก็น่าคิดต่อนะคะว่า แล้ววันนี้เราอยากจะทิ้งความรู้สึกแบบไหนไว้ในความทรงจำของคนอื่นบ้าง